วี วีรภาพ เผย อ๋อม อรรคพันธ์ จากกันเร็วเกินไป แต่ทำใจน้อมรับการสูญเสีย วี วีรภาพ เผย อ๋อม อรรคพันธ์ จากกันเร็วเกินไป แต่ทำใจน้อมรับการสูญเสีย คิดถึงช่วงเวลาร่วมทุกข์ร่วมสุข ดีใจที่ได้เป็นพี่น้องกัน นับเป็นความสูญเสียของวงการบันเทิงหลังการจากไปของ อ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศ พระเอกชื่อดังที่เสียชีวิตอย่างสงบในวัย 39 ปี หลังจากรักษาอาการป่วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจตลอดระยะเวลากว่า 2 ปี โดยมีกำหนดการพิธีรดน้ำศพ พิธีสวดพระอภิธรรม และพิธีฌาปนกิจ ณ ศาลา 12 วัดธาตุทอง พระอารามหลวง ด้านวี วีรภาพ สุภาพไพบูลย์ อดีตพระเอกช่อง 7 ที่ผันตัวมาเป็นผู้จัด อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในพี่ชายคนสนิทของพระเอกผู้ล่วงลับ อ๋อม อรรคพันธ์ ได้โพสต์ถึงน้องชายสุดที่รักคนนี้ว่า รักและคิดถึงมึงว่ะ สำหรับพี่คิดว่าน้องเดินทางไปเร็วไป แต่ในเมื่อถูกกำหนดไว้ก็ต้องทำใจน้อมรับ คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ขอให้น้องเดินทางต่อให้มีความสุข ดีใจที่ได้มาเป็นพี่น้องกัน รักมึง